ในห้วงเวลาที่กระแสข้อมูลหลั่งไหลประดุจมหาทีไหลบ่าเข้ามาสู่ทุกส่วนของชีวิตมนุษย์ การดำรงอยู่ของคนในยุคสมัยนี้จึงถูกโอบล้อมด้วยข่าวสารอันหลากหลาย ทั้งจากสื่อหลักและสื่อสังคมออนไลน์ การเข้าถึงข้อมูลที่ง่ายดายและรวดเร็ว ได้สร้างทั้งโอกาสและความท้าทายอย่างมหาศาล ทว่าท่ามกลางภูมิทัศน์ข้อมูลอันซับซ้อนนี้ มีวินัยประการหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญา นั่นคือการแยกแยะความจริงออกจากความคิดเห็น การแยกแยะสองสิ่งนี้ไม่ใช่เพียงทักษะทางปัญญาอันซับซ้อน แต่เป็นแก่นแท้แห่งวินัยในการรับรู้ วินัยที่ช่วยให้เราสามารถมองเห็นโลกตามที่เป็นจริง ไม่ใช่ตามที่เราอยากให้เป็น หรือตามที่ผู้อื่นชี้นำให้เป็น เพราะบ่อยครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความจริง อาจเป็นเพียงความคิดเห็นที่ถูกนำเสนออย่างแนบเนียน หรือบางครั้งก็ถูกปรุงแต่งจนยากจะแยกแยะได้ ในบริบทของปรัชญาสโตอิก วินัยแห่งการรับรู้เป็นรากฐานสำคัญในการดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญา นักปราชญ์สโตอิกสอนว่า ความทุกข์ของมนุษย์มิได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอก แต่เกิดจากการตีความและการตัดสินของเราต่อเหตุการณ์นั้นๆ หากเราสามารถฝึกฝนตนเองให้รับรู้สิ่งต่างๆ อย่างเที่ยงตรง โดยไม่เจือปนด้วยอคติหรืออารมณ์ เราก็จะสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีเหตุผลและสงบเยือกเย็น การแยกแยะความจริงออกจากความคิดเห็นจึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญยิ่งในการก้าวเข้าสู่วินัยแห่งการรับรู้ การรู้จักตั้งคำถามต่อข้อมูลที่รับ การตรวจสอบแหล่งที่มา การพิจารณาถึงความน่าเชื่อถือ และการใคร่ครวญอย่างรอบด้าน จะช่วยให้เราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันทางปัญญา ปกป้องตนเองจากการถูกชี้นำหรือตกเป็นเหยื่อของการบิดเบือนข้อมูล ในขณะที่ความจริงคือสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ มีหลักฐานรองรับและเป็นสากล ความคิดเห็นเป็นเพียงการตีความส่วนบุคคล หรือความเชื่อที่อาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล การตระหนักถึงความแตกต่างนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะการผสมปนเปกันระหว่างความจริงและความคิดเห็น สามารถนำไปสู่ความสับสน ความเข้าใจผิด และแม้กระทั่งความขัดแย้งในสังคมได้ ดังนั้นการฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้มีวินัยในการรับรู้ โดยเริ่มต้นจากการแยกแยะความจริงออกจากความคิดเห็น จึงมิใช่เพียงเรื่องส่วนบุคคล แต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนในสังคมยุคข้อมูลข่าวสาร การมีวินัยเช่นนี้จะช่วยให้เราสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีเหตุผล สงบ มีใจเปิดกว้าง และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โดยปราศจากอคติ อันเป็นหนทางสู่การบรรลุซึ่งอุดมคติของมนุษย์ตามหลักปรัชญาสโตอิก ในวิถีแห่งการแสวงหาความจริง การแยกแยะสิ่งที่เป็นอยู่จริงกับสิ่งที่สร้างขึ้นจากจิตสำนึกของเรานั้น เป็นรากฐานสำคัญของการหยั่งรู้ ดุจดั่งแสงสว่างนำทาง ปราชญ์ในอดีตตั้งแต่เพลโตจนถึงนักคิดร่วมสมัยอย่างคาห์นะมัน ต่างพยายามทำความเข้าใจธรรมชาติของการรับรู้ และวิธีที่เราจะเข้าถึงความจริงที่บริสุทธิ์ได้ เพลโต ผู้เป็นเสาหลักแห่งปรัชญากรีกโบราณ ได้นำเสนอแนวคิดที่ลึกซึ้งผ่านอุปมาเรื่องถ้ำของเพลโต เขาสมมุติว่ามนุษย์ติดอยู่ในถ้ำมาตั้งแต่เกิด และถูกผูกติดอยู่กับเสา จนมองเห็นเพียงเงาที่สะท้อนจากเปลวไฟบนผนังถ้ำ เงาเหล่านั้นคือทั้งหมดที่คนเหล่านั้นรับรู้ว่าเป็นความจริง กระทั่งวันหนึ่ง มีผู้ปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการ และเดินขึ้นสู่ปากถ้ำได้เผชิญกับแสงอาทิตย์ที่เจิดจ้า และโลกภายนอกที่แท้จริง ที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตและปรากฏการณ์ที่หลากหลาย ในตอนแรกผู้นั้นอาจพร่ามัวด้วยแสงสว่าง แต่เมื่อปรับตัวได้ก็จะตระหนักว่าเงาที่เคยเห็นในถ้ำนั้นไม่ได้เป็นความจริง หากเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากสะท้อน เพลโตเสนอว่า โลกแห่งวัตถุที่เราสัมผัสได้ด้วยผัสสะทั้งห้านั้น ก็เปรียบได้ดั่งเงาในถ้ำเป็นเพียงภาพสะท้อนที่เลือนรางของโลกแห่งแบบอุดมคติ ซึ่งเป็นที่สถิตของความจริงแท้และอมตะที่สามารถเข้าถึงได้ด้วยปัญญาและเหตุผลเท่านั้น จากปรัชญาโบราณสู่คริสตศตวรรษที่ 21 แดเนียล คาห์นะมัน นักจิตวิทยาและนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบล ได้นำเสนอแนวคิดเรื่องระบบการคิดของมนุษย์สองระบบ ระบบที่ 1 คือการคิดแบบเร็วและสัญชาตญาณ ซึ่งมักถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์และความลำเอียงส่วนบุคคล ระบบที่ 2 คือการคิดแบบช้าและใช้เหตุผล ซึ่งต้องใช้ความพยายามและสติอย่างรอบคอบถี่ถ้วน คาห์นะมันชี้ให้เห็นว่ามนุษย์มักพึ่งระบบคิดแบบแรกในการตัดสินใจ และการรับรู้โลก ซึ่งนำไปสู่ความผิดพลาดเชิงประจักษ์ หรือความลำเอียงทางความคิดมากมาย สิ่งเหล่านี้ทำให้เราตีความข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริง เช่น การยึดติดกับสิ่งที่เห็นหรือได้ยินมาในครั้งแรก แม้จะมีหลักฐานใหม่ที่ขัดแย้งกันมานำเสนอ หรือการมองเห็นรูปแบบในข้อมูลที่กระจัดกระจายซึ่งไม่มีอยู่จริง ทั้งเพลโตและคาห์นะมันต่างสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายพื้นฐานของการรับรู้ และความยากลำบากในการเข้าถึงความจริงที่ไม่ถูกบิดเบือนจากอคติส่วนตัว หรือข้อจำกัดด้านการรับรู้ของเรา เพลโตเชื้อเชิญให้เราก้าวข้ามผัสสะและเข้าถึงปัญญาเพื่อมองเห็นความจริงแห่งแบบอุดมคติ ขณะที่คาห์นะมันได้เตือนให้เราตระหนักถึงข้อบกพร่องของระบบคิด และความจำเป็นของการพิจารณาอย่างรอบคอบ เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาดและข้อสรุปที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นก้าวแรกสู่วินัยแห่งการรับรู้ จึงเริ่มต้นด้วยการตระหนักรู้ในตัวเองถึงขีดจำกัดของการรับรู้และวิธีคิดของเรา การสำรวจลงไปในจิตใจของเรา การตั้งคำถามถึงความเชื่อที่ฝังรากลึก และการเปิดใจรับข้อมูลใหม่ๆ คือการเดินทางทางปัญญาที่ไม่สิ้นสุด เพื่อให้เราสามารถแยกแยะความจริงออกจากความคิดเห็น และเข้าใจโลกในแบบที่มันเป็นอยู่จริง ไม่ใช่ในแบบที่เราอยากให้เป็น
การแยกแยะความจริงออกจากความคิดเห็น ไม่ใช่แค่การฝึกฝนทางปัญญา แต่เป็นเหมือนวินัยในการใช้ชีวิต ซึ่งนำเราไปสู่ความสงบภายในและปัญญาที่ลึกซึ้ง ในหัวข้อนี้เราจะมาดู 5 เทคนิคที่เหมือนเครื่องมือของนักคิด เป็นตะแกรงร่อนที่ช่วยให้เรากลั่นกรองข้อมูลจำนวนมากจากโลกภายนอก และค้นพบแก่นแท้ของความจริงที่ซ่อนอยู่ เทคนิคแรกคือการตั้งคำถามถึงแหล่งที่มา ทุกข้อมูลที่เราได้รับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสาร เรื่องเล่า หรือแม้แต่สิ่งที่เห็นตรงหน้า ล้วนมีที่มาเสมอ การรู้ว่าข้อมูลนั้นมาจากไหน ใครเป็นคนเผยแพร่ และมีเจตนาอะไร จะช่วยให้เราประเมินความน่าเชื่อถือเบื้องต้นได้ ตัวอย่างเช่น การพิจารณาว่าผู้ให้ข้อมูลมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นไหม มีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ หรือข้อมูลนั้นมาจากแหล่งที่มีชื่อเสียงเรื่องความเที่ยงตรงแค่ไหน การตั้งคำถามนี้จะช่วยให้เราไม่ด่วนสรุปหรือปักใจเชื่อในสิ่งที่ได้รับทันที ประการที่2คือ การแสวงหามุมมองที่แตกต่าง ข้อจำกัดอย่างหนึ่งของจิตใจคน คือชอบยึดติดกับสิ่งที่ตนเองคุ้นเคย หรือเชื่ออยู่แล้ว การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเท็จจริงที่ขัดแย้งกับสิ่งที่เราเชื่อ จะช่วยให้เราได้เห็นภาพที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น การอ่านจากสำนักข่าวหลายๆแห่ง การพูดคุยกับผู้คนที่ความคิดพื้นฐานต่างกัน หรือการศึกษาจากแหล่งความรู้ที่นำเสนอข้อมูลในมุมมองที่หลายๆ ล้วนเป็นหนทางสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งและรอบด้านกว่าเดิม เทคนิคที่ 3 คือ การแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากอารมณ์ความรู้สึก บ่อยครั้งที่ข้อมูลถูกนำเสนอในลักษณะที่กระตุ้นอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความกลัว หรือความสุข เพื่อจูงใจให้เราคล้อยตาม สิ่งสำคัญคือเราต้องพยายามถอยห่างออกมาจากอารมณ์เหล่านั้น และพิจารณาเนื้อหาตามหลักเหตุผล อะไรคือข้อมูลที่เป็นรูปธรรมที่สามารถตรวจสอบได้ อะไรคือความคิดเห็นส่วนตัวของคนพูด หรืออะไรคือการตีความที่อาจมีอคติปนอยู่ การฝึกสังเกตอารมณ์ของตัวเองเมื่อรับรู้ข้อมูล จะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติและเป็นกลางยิ่งขึ้น ประการที่ 4 คือ การตรวจสอบความสอดคล้องและหลักฐานที่เป็นจริง ความจริงมักจะสอดคล้องกัน และมีหลักฐานสนับสนุนที่หนักแน่น เมื่อเราได้รับข้อมูลใด ๆ ควรพยายามหาข้อมูลอื่นมาเปรียบเทียบและยืนยัน หากข้อมูลนั้นขัดแย้งกับหลักฐานหรือความรู้ที่มีอยู่เดิม หรือไม่สามารถหาหลักฐานใด ๆ มาสนับสนุนได้ ก็ควรตั้งข้อสงสัย การไม่ด่วนเชื่อเพียงเพราะข้อมูลนั้นดูสมเหตุสมผลในตอนแรก แต่ใช้เวลาตรวจสอบอย่างรอบคอบ คือหัวใจของการแสวงหาความจริง และเทคนิคสุดท้ายคือ การยอมรับความไม่รู้ โลกนี้กว้างใหญ่และซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะรู้ทุกสิ่ง การยอมรับว่าเราไม่รู้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือข้อมูลที่เรามีอยู่ยังไม่สมบูรณ์ เป็นจุดเริ่มต้นของปัญญา ปราชญ์สโตอิกสอนว่า การเข้าใจขีดจำกัดของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ การระงับการตัดสินใจเมื่อข้อมูลไม่พอ หรือการยอมรับว่าเราอาจคิดผิด คือความกล้าหาญทางปัญญาที่แท้จริง การฝึกฝนเทคนิคทั้ง 5 นี้อย่างต่อเนื่อง จะช่วยหล่อหลอมให้เราเป็นนักคิดที่มีวินัย สามารถแยกแยะความจริงออกจากความคิดเห็น และใช้ชีวิตได้อย่างมีปัญญา รู้เท่าทันโลกและตัวเอง ความสงบในจิตใจก็จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริง นามัสเต ท่านผู้ฟังทุกท่าน ในเส้นทางของการแสวงหาวินัยแห่งรับรู้ ก้าวข้ามอคติภายในและแรงกดดันภายนอก คือบททดสอบที่สำคัญยิ่งขึ้น เพราะแท้จริงแล้ว สนามรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ภายนอก แต่อยู่ภายในจิตใจของเราเอง ทุกวันทุกขณะจิต เราต่างเผชิญหน้ากับอคติทางความคิด ซึ่งเป็นกับดักทางจิตวิทยาที่บิดเบือนการตีความข้อมูลของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว อคติเหล่านี้ฝังรากลึกอยู่ในกระบวนการคิดทำให้เรามองเห็นโลกในแบบที่เราอยากเห็น ได้ยินในสิ่งที่เราอยากได้ยิน และเชื่อในสิ่งที่เราต้องการจะเชื่อ แทนที่จะเป็นความจริงที่ปราศจากอคติ ลองพิจารณาอคติยืนยัน มันทำให้เราเลือกที่จะแสวงหา ตีความและจดจำข้อมูลที่ยืนยันความเชื่อเดิมของเรา และมองข้ามหรือลดทอนความสำคัญของข้อมูลที่ขัดแย้งกับสิ่งที่เราเชื่อ ผลลัพธ์คือ เราจะยิ่งยึดมั่นในความเชื่อเดิมมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าความเชื่อนั้นอาจจะบิดเบือนจากความจริงไปแล้วก็ตาม ยังมีอคติยึดติดที่ทำให้การตัดสินใจของเราผูกติดกับข้อมูลชิ้นแรกที่เราได้รับมา แม้ข้อมูลนั้นจะไม่มีความเกี่ยวข้องหรือไม่เป็นความจริงเพียงพอ อคติเหล่านี้เปรียบประดุจกระจกที่บิดเบี้ยว ฉายภาพความเป็นจริงให้เราเห็นในรูปแบบที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง นอกเหนือจากอคติภายในแล้ว เรายังต้องเผชิญกับแรงกดดันทางสังคมที่บิดเบือนการรับรู้ของเรา มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราปรารถนาที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ได้รับการยอมรับและหลีกเลี่ยงการถูกปฏิเสธ ความปรารถนานี้เองที่สามารถนำไปสู่ปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่า การคิดแบบกลุ่ม หรือความกดดันจากกลุ่ม เมื่ออยู่ภายใต้แรงกดดันจากกลุ่ม เราอาจยอมปรับเปลี่ยนความคิดเห็น การรับรู้หรือแม้แต่พฤติกรรมของเราให้สอดคล้องกับคนส่วนใหญ่ในกลุ่ม แม้ว่าในใจลึกๆเราอาจจะไม่เห็นด้วยก็ตาม เรากลัวที่จะเป็นแกะดำ กลัวที่จะถูกมองว่าคนนอกคอก จึงยอมทิ้งเหตุผลและตรรกะ เพื่อแลกกับการเป็นที่ยอมรับ และเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้น แรงกดดันเหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงเพื่อนฝูงหรือครอบครัวเท่านั้น แต่ยังแผ่ขยายไปถึงสังคมวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นผ่านสื่อมวลชน วัฒนธรรม หรือค่านิยมที่สร้างขึ้นจากกลุ่มคนบางกลุ่ม สิ่งเหล่านี้ล้วนมีอิทธิพลต่อการสร้างกรอบความคิดและความเชื่อของเรา ทำให้เราบางครั้งก็รับเอาแนวคิดที่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความจริง มาเป็นส่วนหนึ่งของการรับรู้ของเราเอง การตระหนักรู้ถึงอคติทางความคิดและแรงกดดันทางสังคม จึงเป็นก้าวแรกและเป็นหัวใจสำคัญในวินัยแห่งการรับรู้ สโตอิกสอนให้เราฝึกฝนการใช้เหตุผลอย่างมีวิจารณญาณ ทบทวนตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และตั้งคำถามกับความเชื่อของเราอยู่เสมอ
จงกล้าที่จะมองย้อนกลับไปที่ความคิดภายในของตนเอง และพิจารณาอย่างจริงจังว่า สิ่งที่เราเชื่อนั้นเกิดจากข้อเท็จจริงที่ชัดเจน หรือเป็นเพียงผลพวงจากอคติที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในใจ หรือเป็นเพียงเสียงสะท้อนจากแรงกดดันรอบข้าง เราต้องฝึกฝนที่จะแยกแยะความจริง ออกจากความจริง ออกจากความคิดเห็นที่ถูกป้อนเข้ามา หรือความคิดเห็นที่เกิดจากภาพสะท้อนที่บิดเบี้ยวในอคติของเราเอง การเผชิญหน้ากับสนามรบภายในนี้เป็นภารกิจที่ท้าทาย แต่หากเราสามารถทำได้ เราจะสามารถปลดปล่อยตัวเองจากการเป็นทาสของอคติและแรงกดดันภายนอก และก้าวเข้าสู่การรับรู้ที่บริสุทธิ์และเป็นอิสระได้อย่างแท้จริง การเดินทางจากการเป็นคนรับเรื่องธรรมดา สู่การเป็นคนที่สร้างความเข้าใจในตัวเองนั้น ถือเป็นหนทางแห่งปัญญาที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การรับรู้ข้อมูลหรือความเห็นต่างๆที่เข้ามาในแต่ละวัน แต่คือกระบวนการของการคัดกรอง ตีความ และจัดวางเรื่องเหล่านั้นให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ภายใต้หลักของเหตุผลและความเป็นจริง เราเริ่มต้นด้วยการเป็นเพียงผู้รับฟังที่ซึมซับทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาทางประสาทสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นคำพูด ข่าวสาร หรือภาพเหตุการณ์ต่างๆ บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าตัวเราเป็นเพียงเรือที่ลอยไปตามกระแสข้อมูลที่พัดพาไป แต่การฝึกฝนหลักการรับรู้ คือการที่เราเริ่มจับหางเสือของเรือชีวิตนั้นไว้ในมือของเราเอง การแยกแยะความจริงออกจากความคิดเห็นจึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก เมื่อเราตระหนักได้ว่า ข้อมูลที่ปรากฏตรงหน้าเรานั้นไม่ใช่ทั้งหมดคือความจริงเสมอไป และบางส่วนอาจเป็นเพียงการตีความหรือความลำเอียงของผู้ส่งสาร เราจะเริ่มตั้งคำถามอย่างมีเหตุผล เราจะเรียนรู้ที่จะไม่ด่วนตัดสิน ไม่ด่วนเชื่อ และไม่ด่วนปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นในทันที นี่คือจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้สร้างความเข้าใจ
การสร้างความเข้าใจนั้นไม่ใช่การสร้างความจริงขึ้นมาใหม่ แต่การนำชิ้นส่วนของข้อมูลและประสบการณ์ต่างๆ มารวมเข้าด้วยกันอย่างรอบคอบ เพื่อให้เกิดภาพรวมที่ชัดเจนและถูกต้องที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เราจะใช้ปัญญาของเราพิจารณาถึงที่มาที่ไปของข้อมูล แรงจูงใจเบื้องหลัง และตรรกะที่รองรับ เพื่อให้เราสามารถแยกแยะได้ว่า สิ่งใดคือแก่นแท้ และสิ่งใดคือเปลือกนอก กระบวนการนี้จะนำเราไปสู่ความเป็นอิสระทางปัญญา นี่คืออิสรภาพจากการถูกครอบงำด้วยความคิดเห็นของผู้อื่น อิสรภาพจากการยึดติดกับความลำเอียงส่วนตัว และอิสรภาพจากการเป็นทาสของอารมณ์ชั่ววูบ การเป็นอิสระทางปัญญาจึงหมายถึงการสามารถคิดได้ด้วยตัวเองอย่างรอบได้ มีเหตุผลและยุติธรรม ไม่ว่าสถานการณ์จะซับซ้อนเพียงใด เราจะยังคงสามารถรักษาความสงบและพิจารณาสิ่งต่างๆ ได้อย่างสุขุมและมีสติ หลักการรับรู้นี้จึงไม่ใช่เพียงแค่เทคนิคในการจัดการข้อมูล แต่เป็นวิถีชีวิต เป็นการฝึกฝนตัวเองให้มีสติอยู่กับปัจจุบัน ตื่นรู้ในทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา และสามารถแยกแยะระหว่างสิ่งที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเรา เช่น การตัดสินใจ ความคิดเห็น และปฏิกิริยาของเรา กับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เช่น เหตุการณ์ภายนอก และความคิดของผู้อื่น การเข้าใจในเรื่องนี้จะช่วยให้เราวางใจเป็นกลาง ไม่หวั่นไหวไปกับความผันผวนของโลกภายนอก ท้ายที่สุดแล้ว การเดินทางสู่ความเป็นอิสระทางปัญญา และการมีหลักปฏิบัติด้านการรับรู้ คือการเดินทางที่เราจะค้นพบความสงบภายใน และความเข้าใจในโลกอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราจะก้าวพ้นจากการเป็นเพียงผู้รับเรื่องที่ถูกกำหนดทิศทางโดยข้อมูลภายนอก สู่การเป็นผู้สร้างความเข้าใจ ผู้ที่มีปัญญาเป็นเครื่องนำทาง และมีสติเป็นเพื่อนร่วมเดินทางไปตลอดเส้นทางชีวิต